สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับผม นี่ก็มาลอยอวนกันอีกครับผม มากับแต่แกบเหมือนเดิม
คน
นี่ก็น้ำเดินดีครับ มาดูนะว่าวันนี้จะล้มสถิติเก่าได้ไหมฮะ จากคลิปที่แล้วเราได้ไปประมาณหกกิโลนะครับ แต่ว่าคลิปที่แล้วน้ำอาจจะเดินไม่เชี่ยวเท่านี้นะฮะ วันนี้น้ำเดินสวยเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำลายสถิติเก่าได้ไหมนะฮะ มาดูรอยแรกกันครับ ชมผลงาน
นิดมือ
มาหนึ่งหน่วยแล้วครับผม
สวย
ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งครับ
นี่หายโอนใจใหญ่
อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่
ใจบวกตาย
โหใหญ่ใหญ่จัดเลยตัวเนี้ย
เริ่มเนี่ย
หือ
ติดทางเดียวรู้แล้ว
นึกว่าปลาช่อนเนอะ โอ้โห
ตาใหญ่มาก
โคตรใหญ่ตัวนี้ รอยแรกก็ได้แค่สองหน่วยนะครับ โอ้ยได้อยู่
โอ้โหตัวอยู่จ้ะ
โอ้ย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ย
อืม
เออทางโดนไฟนี่เกี้ย
โอ้ยอ้วน อ้วนกว่าตัวเมื่อกี้อีกอะ
ฮะ
อ้วนกว่าตัวเมื่อกี้อีกมั้งเนี่ยตัวแรกที่ได้
อืม โอ้ย ติดนิดเดียวเองนะ
อ้วนเหมือนกัน
โอ้ย ไซส์เท่าขวดน้ำครับ เต็มไม้เต็มมือครับตัวนี้ อ้าวตรงนี้ติด
เป็นแพตรงนี้
เป็นกระจุกเลยอะ
อืม
มีรุ่นมีรุ่นอยู่ โอ้ยหลายตัวอยู่
แรกเงียบๆนะ
เออเห็นเงียบๆนึกว่าจะไม่ค่อยมีตัวซะแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงฝ่าๆเดี๋ยวเพื่อทำลายสถิติได้
เอา
<laughs> สถิติทำให้หกกิโลด้วย เฮ้ยถ้าได้ร้อยอย่างนี้สองสามเทียบ
อ่า
อาจทะลุเป้าแล้วเนี่ย หวานว่ายลบไปไหนหมดที่ไหนได้ลบมาอยู่ที่อวน โอ้ไซส์สวยๆน้ำมันเลอะอะนะวันเนี้ยนะ
อืม
มันจับอวนแดงไปหมดเลยอะ พอปลาวิ่งมาถึงอวนปุ๊บเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับหมด ถือว่าไม่เก๊ร้อยนี่ สองสี่หกเจ็ดตัวแปดตัว จะได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปครับ เวลาตกมันไม่กินอะ
อืม
แต่ถ้าเวลาเป็นกุ้งธรรมชาติหรือว่าเคยอะไรเงี้ยมันกิน เวลาตกมันก็น่ากินบ้างนะ
อืม
ปุ๊บ เบรก เบรกดีอีกอะ
เนี่ยอวนจะเข้าปลา
เข่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมพายท้ายไปข้างนู้น มาดูยอดรวมรอยเมื่อกี้นะครับ <coughs> สองสี่ หก แปด หลง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัวครับหืม แจ่มเลยครับสิบเอ็ดตัวลอยเมื่อกี้ อืม
ลอยหนีหน่อย
อืม ได้สองร้อยเมื่อกี้ เนียนเลย ฟังชั่วติดไม้ตรงนั้นอ่ะปล่อยไม่ได้นะ อืม สนุกเลยแบบเนี้ยลอยมันเลยแบบเนี้ย สดๆเลยครับ จากคลอง หาอยู่หากินกันได้ครับถ้าขยันก็ไม่อดครับ มีกับข้าวกินเหลือก็พอได้ขาย มาครับมาแบบต่อเนื่องครับผม
แหมมันเห็นมาด้วย
โอ้ยเกือบเกือบ เกือบกลับสู่ธรรมชาติ เดี๋ยวมารอนับแต้มกันเลยครับ นี้ครับท่านผู้ชม เน้นๆครับช่วงนี้ครับโอ้โห ดูโอ้โห ไปลองทำกันได้นะครับ จังหวะน้ำเดินลง ลอยอวนปลากระบอก สมแล้วครับที่แต่แกบอกว่าบานเลยครับอย่างนี้ กระจุกนี้อย่างเดียวเท่าไหร่สี่ตัวห้าตัวไปแล้วนะโอ้โห ตรงนู้นทุนจมอะไรนะปลาหรือ แมวเซา เจอแมวเซาแบบวันนั้นไม่เอาแล้วนะ เซ็งเลยอะ เสียฟอกไม่อยู่มีใครจับแมวเซาด้วย
สองอ่ะ
โอ้ย ผมไม่ชำนาญ ต้องหมองูเว้ย เสียฟอกเขาหมองูอ่ะ มาดูกันครับ สำหรับรอยนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัวครับผม
นี่นี่มีตัว
ไหนอ้าว สิบสองครับผม
ครับอีกตัว
เมื่อกี้แต่แกปล่อยไปตัวหนึ่งครับ
อันนี้สิบสอง
ไม่งั้นได้สิบสามเลย
อ๋อเออ สาม
ฮ่า
เออฮะ
เห็นอะไรเนี่ย เพียงครึ่งกิโล ขีด ครึ่งเส้น ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่ หกกิโลกับอีกหกขีด เท่ากับเหลือหกกิโลครึ่ง ได้มากกว่าวันนั้นครึ่งกิโล โอ้ สุดยอดวันนี้ นะครับเดี๋ยวก็จะแบ่งปลานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมรอรับชม อี พี ต่อไปครับ สองสี่หกแปดยี่สิบสองสิบสี่ สิบสอง